Un petit village, un vieux clocher.
เสร็จแล้วขนมในสิ่งที่คุณได้รับในวันนี้
หน้าตาหน้าเก็บเอาไว้นะ มันเรียงมาสวยๆนะแปลกนะเพิ่งเคยเห็นเนี่ยมะม่วงป่องนี้
ทำไมอ่ะ
มันก็แปลกดี
ก็ หั่นครึ่งนี้แล้วก็ตึ๊ดๆแล้วก็แบะ
เอ อดูดี เออดูเหมือนขนุน
อันนี้ <laughs> เหมือนกันหนุน อันนี้ข้าวเหนียวมูน
ทำไมมันสีอย่างนั้นน่ะ
คือใส่ใบเตยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ใส่วิตามิลด้วยอ่า
อ๋ออันนี้สูตรใหม่
แล้ว ไม่อ้วนไม่อ้วน
ใช่ไหม
หวานไหม
อืม นี่มะม่วงอะไรไม่ใช่อกล่อง
มะม่วงน้ำดอกไม้
นั่นไง
อืม
ใช่ไหม
ชอบปะไม่ชอบชอบมั้ย
แต่ถ้าเป็นน้านะคนรุ่นก่อนจะกินต้องเป็นอกล่อง
หนูก็ชอบอกล่องแต่มันไม่มี
กลิ่นมันไม่ใช่เลยกับข้าวเหนียวมะม่วง
เนาะ
อืม
รักเลยอ่ะ
โอ้โห
อืม
สุดยอดไหนๆมันก็บวมแล้วกินให้มันทะลักออกมา
<laughs> แล้วค่อมดูแลความหวาน กับเรื่องความรักอะยังไงอะ
เอาอีกแล้วถามอีกแล้ว
แอบถามเรื่องความรัก
น้ำมันกินหวานอยู่แล้ว
อืม
หวานเปรี้ยวเผ็ดหลายรสชาติมาก แต่ถามว่ากับเมียหวานไหมก็ไม่เคยหวานนะ
ไม่จริงอะเมื่อกี้โทรศัพท์มา
เขาก็พูดเขาดีๆพูดอีกอย่าง
น่ารักเชียว
อ่า
อ๋อ
ก็พูดเขาอย่างแล้วเขาก็ถามว่าเสร็จยังจวนแล้ว
อืม
อ่าแล้วจะไปนู่นทานไหมทาน
อืม อืม
แล้วเธอเองเสร็จยังเขาบ่นแล้ว เวลาเรียกเรียกเมีย
เรียกเรียกว่า
เรียกตัวเอง
อืม
บางทีก็เรียกเอ๋
อืม
เรียกชื่อ
แล้วแฟนนะคอมอ่ะ
แฟนเด้อแฟนเรียกเหยิน
เรียกนะคอม ผู้หญิงนี่แปลกเนาะ ผู้หญิงเวลาเรียกบอกว่าแฟนเงี้ยก็จะแบบ
มันจะ
ไอ้อ้วน
จะไม่มีเรียกเธอเรียกพี่
อืมแต่ก็เคยเห็นบางคนนะเรียก
พ่อ
ที่รักจ๋า
อันนั้นมันก็หวานไปจะเลี่ยน
พ่อดาลิง
อ่าอย่างนั้น
ฮันนี่
ให้อย่างนั้นผมว่าอยู่กันไม่ค่อยนาน
อย่างเงี้ย จริงป่ะคะ
จริง
อืม
นอกจากว่าคนรุ่นใหญ่สมัยก่อนเนี่ยอ่าที่เขาเรียกกันมานานคือ
อืม อ่า
แม่
อ่าอืม
พ่อ จะฟังเขาเรียกกันดูน่ารักไหมล่ะ
ค่ะ
แต่สาวๆหนุ่มๆวัยรุ่น
น่ารัก อืม
อายุยี่สิบยี่สิบยี่สิบแปดไปเรียกอะ
อืม
พ่ออย่างงู้นพ่ออย่างนี้ดูแปลกอะ
อืม ไม่น่าจะนะ
ใช่ไม่ใช่อะดูไม่ใช่โมโหแล้วเอาอีกชิ้นนึง
หรือไม่ก็เยิน
เอออย่างเงี้ยหันเลยหันเลย
<laughs> อย่างนี้เลยเหรอ
หันเลย
<laughs> ความรักของน้องค่อมเปรียบได้กับอาหารคิดว่าเป็นอาหารอะไร
ความรักก็เหรอถ้าเป็นอาหารเนี่ย พี่จะเหมือนว่าแบบต้มยำทะเล
นี่มีน้ำแซ่บ
เธอมีทุกรสชาติที่พี่ต้องการ
อืม
มีเผ็ดมีมีเผ็ดมีเปรี้ยวมีหวาน
อืม
มีพริกพริกนี่คือดุมากเลย
ขม เคยมีช่วงพัดดุไหมคะ
เขาเหรอ
อืม
เวลาเขาดุนี่ต้องเงียบเลย
แล้วแล้วค่อมเคยดุไหม
ไม่เคยดุนะเขาจะรู้ว่าเราโกรธเลยว่าถ้าเราโกรธเราจะไม่ยุ่งกับใครเลย
จริงเหรอ อืม เงียบ
เงียบเขาจะบอกลูกนี่พ่อโกรธ
อื ม
แต่ไม่ค่อยทะเลาะกันนะ
หรอ
ใช้ชีวิตที่
น้อยใช่ไหมคะ
น้าจะใช้ชีวิตที่ว่ายอมไปเลยดีกว่า ทุกคนที่ว่าผู้ชายกลัวเมียไม่ใช่นะ
อืม
คือเรา เกรงใจเขาและอย่างทะเลาะไปก็เท่านั้นนะ
อ้าวแล้วที่เขาบอกว่าถ้าเกิดกลัวเมียเนี่ยจะเจริญนี่คือจริงหรือเปล่าคะ
ถูกต้อง
เพราะอะไรคะนะค่อมคะ
เพราะว่าผู้หญิงจะซื้ออะไรเนี่ยเขาต้องคิดก่อน
คำเนี้ย อืม
เหมือนเราจะเปลี่ยนรถเนี่ยเธอใช้ไปก่อนเถอะมันยังไม่เสีย
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ถ้าเราพูดคำว่ามันเป็นยานพาหนะที่พี่ต้องทำมาหากินพี่จะเปลี่ยนนะ
อ่า อ่า
เขาก็คิดเออก็จริงของเขาก็จะเปลี่ยนแต่ถ้าไม่ไม่เก่าไม่จริงก็จะไม่เปลี่ยน
เออ อืม
ยิ่งพอยิ่งมีลูกมีต้าเขาก็จะพูดเธอลูกเราโตแล้วต้องใช้จ่ายอะไรอย่างงี้นะโอเคก็พูดคือหว่านล้อมเราทั้งหมดจนเราไม่ได้ใช้อะแหละ
ค่ะ <laughs>
แต่เขาทำถูก
อืม
อ่า
จริงหรือเปล่า
จริงครับจะเป็นคนแต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องมีไว้บ้าง
อืม อ่าแล้วมีเคยแอบเก็บมิบมุบมิบ
อ่าไป เก็บมันมีมีเขารู้เขารู้อยู่แล้วเมียเขารู้อยู่แล้วฉันพูดเล่นนะเธอ
อ๋อมี อืม <laughs>
<laughs> เขารู้อยู่แล้ว ชาติเนี้ยฉันยอมเป็นทาสเธอตลอดชีวิต
อ่าคือใครเขาหรือพี่
เขา
หรือหรือ <laughs> เขาเนี่ย
อ๋อเขาเนี่ยเขาเนี่ยเขาเนี่ย เขาเนี่ย
เขาไม่ใช่ตัวเองนะไม่ใช่ตัวเอง
ไม่ใช่ตัวเองเขาเนี่ยแหละ
ค่ะ
เขาเหมาะถามว่าเรารักไหมโอ้รักมากสุดชีวิตไปเลย
ทำไมถึงรักแฟนนะคอม
รักตรงที่ตรงที่เขาอยู่กับเราได้
ตรงไหนเออ
ซึ่งชีวิตเขานี่ไม่น่าจะมาอยู่กับเราละถูกต้อง
คือยอมลำบากด้วยกันทุกอย่าง
รูปร่างแล้วใบหน้าเขาเนี่ยซึ่งไม่เหมาะกับกูเลยอะไรอย่างเงี้ยเราพูดง่ายๆเลยหน้าอุบาทมากเงี้ย
ทำไมเขาถึงมามาเรื่องนะเขาเขาเคยถามไหมคะ
เราเป็นคนดีฮะ
เคยถามแฟนนะคอมไหมคะ
เคยถามเขาบอกเธอดี
อ
เธอคนืดีเธอซื่อ
ม อืม
มีอะไรบอก
จริงใจ
มีอะไรไม่บอกเธอก็ไม่บอกเขาก็พูดอย่างเงี้ยนะแต่รู้เขารู้เขารู้หมดอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อยู่ด้วยกันมา ไม่เคยถามว่าเหนื่อยไหม แต่จะบอกกับลูกว่าพ่อเหนื่อยนะ
อ๋อ
อ่า
ก็เขารู้
เขารู้พ่อเหนื่อยนะบอกกับลูกทุกคนนะ
ชวนชื่นเนี่ยจริงๆแล้วตอนแรกที่มันรวมตัวตอนแรกคือกระจัดกระจายป่ะรวมหรือว่ารวมตั้งแต่แรกเลย
อ่า <clears throat> มันมีมาตั้งแต่แรกแล้วชวนชื่น
อืม
ตอนแรกเลยจะไม่ใช่น้าจะไม่ใช่น้องจอยจะไม่ใช่ชุดเนี้ยที่อยู่เนี่ย
อืม
ชุดเก่าก็จะมีพ่อกับไอ้จิ้มสองคน
อืมอืมสองคนเอง
อ่าแล้วก็แตกออกไป
อืม
แยกออกไป แยกไปแล้วจิ้มก็ไปเอาน้ามา
อืม อืม
อ่า ไปเอาน้องจอยมา
อืม
ไปเอาไอ้แฮกมา
อืม
เอาไอ้ต๋องมา
ก็เป็นพี่น้องกันหมดเลยอ่ะ
ก็ จะเป็นพี่น้องมีแฮกนี่ไม่ใช่
อืม
แฮกนี่ไม่ใช่ต๋องนี่ไม่ใช่สองคน
อ๋อ
อย่างน้าเนี่ยแม่เป็นน้องสาวแม่จิ้ม
ค่ะ อืม
ถ้าตามอายุเนี่ยน้าเป็นพี่แต่ตามศักดิ์จิ้มน่ะเป็นพี่เรา
อ๋อก็เหมือนเป็นเครือญาติเป็น
อ่าผู้พี่ผู้น้องอ่าแต่น้องจอยน้องไอ้จิ้ม
ลูกพี่ลูกน้อง อ๋อ แล้วรักของนครล่ะ Love is คืออะไร รักคืออะไร
รักเหรอ
อืม นิยามความรัก
โอ้โห ตอบยากว่ะรักแบบไหนรักผู้หญิงหรือว่ารัก
รักผู้หญิง
ฮะรักผู้หญิงเลย รักผู้หญิงใช่ไหมก็รักคนที่มันอยู่กับเราเนี่ยแหละ
อืม
คนเนี้ยใช่คือคนที่กูรัก คนที่ไม่รักคือคนที่ไม่อยู่กับเรา
อืม
ใช่ไหม ถามจริงถ้าเกิดเราไม่เป็นอย่างเงี้ยใครจะมาอยู่กับเราไม่มีหรอก ใช่ไหม แต่คนที่อยู่กับเราเนี่ยอยู่ตั้งแต่เรายังไม่เป็นอย่างเงี้ย
เรายังเป็น
ก็
หนอน <laughs> แต่แด้ ยัง
ขี้หมาจะชัดเลย
ยัง <laughs> อุตส่าห์พูดที่น่ารัก
นั่นน่ะ มันหายาก
ตอนนี้กลายเป็นขี้คนแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ ขี้ฝรั่งแล้ว <laughs> ขี้ดูมีศักดิ์ศรี เราก็ไม่คิดว่าอยู่ตรงนี้นะแต่ถามว่าอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
เราชอบอาชีพนี้มากคือ เราเป็นลิเกแล้วได้มาอยู่ในวงการอย่างเงี้ยมันเข้าทางเราเลยเพราะลิเกก็ให้เรื่องเล่นอยู่แล้ว
อืม
แต่ที่เรามีปมด้อยอย่างเดียวคือเราอ่านหนังสือไม่ออก แต่เรามีความจำที่ดีเท่านั้นเอง
ไม่เป็นไรค่ะการเรียนเรามันฝึกฝนกันได้
น่า คงไม่ทันแล้วแหละ
<laughs> ไม่จะบอก
นี่เข้าไปนี่แก่กว่าพานโลงอีกใครก็จะมาสอน
จริงๆแล้วว่าคืออย่างนักคอมใช่ไหมคนเราอะการศึกษา ไม่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ถ้าถ้าเราขยันเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันประสบความสำเร็จได้
มันจะดีเอง
แต่ว่าจริงๆแล้วอะก็ไม่อยากให้ใครทิ้งการเรียนไง
ถูกต้อง
ใช่ไหม
เรียนไปเถอะ
เดี๋ยวจะให้น้องคอมฝากละกันผลงานตอนนี้มีอะไรบ้าง
ว่า โอ้ตอนนี้ก็มีละคร
ค่ะ
มีละครแล้วก็จะมีคู่กิ๊กพริกเกลือ
อืม
อ่ามีอ่า เพื่อนซีล่องหน
ค่ะ
มีเฮฮาหน้าซอยและหนังก็เราจะออกอีส้ม
ค่ะ อีส้มสมหวัง
ภาคสอง
นี่โอ้เยอะมากเลยผลงานเยอะแยะก็ติดตามผลงานกันเลยปีนี้ทั้งปีเนี่ยดูกันให้ตาแฉะไปเลย
อ่า ครับ คอยดู จะมีอยู่เรื่อยๆครับผม
มีอยู่เรื่อยๆนะคะวันนี้อาหารเป็นไงบ้างอ่ะ
สุดยอด
นี่โอเคไหมใช้ได้ไหมอ่ะ
สุดยอดคำว่าสุดยอดนี่ไม่ต้องถามแล้วว่าโอเคไหม
เดี๋ยววันว่างๆเดี๋ยวเชิญทั้งคณะเลยนะคะนี
คือสุดยอด ดีมากมาแล้วคณะก็สนุก
่เชิญแฟนพี่ด้วยนะ
ได้
นี่ <laughs> ได้ได้
<laughs> โอ้มาละห้าพูดไม่หยุดเลย
เอาอย่างนี้สุดท้ายให้ฝากถึงคนที่แบบว่ากำลังมีความรักอยู่ว่าเราจะประคับประคองความรักของเราให้มันแบบว่า ไปนานๆยังไง
คนที่มีความรักประคับประคองให้ดีที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ
ขอให้คุณรักกันต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน
นี่
สามีคิดยังไงคุณต้องคิดเหมือนสามีอย่าคิดคนละอย่างถ้าคิดคนละอย่างมาเลยล่ะความรักมันจะแตกกันง่ายๆ
อืม
คุณต้องมั่นใจในตัวสามีและคุณก็ต้องมั่นใจในตัวภรรยาของคุณนั่นคือความรักจริงครับ
นี่ เลิศเลยวันนี้ขอบคุณนะคะมากเลยนะคะเดี๋ยวปล่อยตัวไปถ่ายละครต่อ
ครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะ
มาจ้า
นี่วันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะพบกับอ๋อมได้ใหม่นะคะในรายการ Love Strong ค่ะทุกวันอาทิตย์เที่ยงครึ่งนะคะวันนี้อ๋อมกับนครลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> อะไรมันก็สู้เมืองไทยไม่ได้ นึกจะเดินไปนู่นเดินไปนี่จะกินนู่นกินนี่มัน
อาหารอร่อยด้วยเนาะ ไม่ได้
สบายมากเมืองนอกมันสวย แต่บ้านเรามันสวยเมืองนอก
แล้วหญิงไทยอะคะ
ฮะ
หญิงไทย
อุ้ยเนื้อไทยก็เลยละเอียด